สวัสดีพี่น้องสุขทุกคนครับ สวัสดีสวัสดีอังคารสดใสฝนตกลิ้นลิ้นพี่น้องละ ฝนตกปรอยปรอย ฝนตกปรอยปรอยครับ อากาศแจ่มใสอากาศดีพี่น้องนะวันนี้ มาครับพี่น้องมากินข้าววันนี้ครับ กินข้าวแซ่บๆนะจ๊ะครับ ยังเป็นคอนเซปต์เดิมพี่น้องเนาะ กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินด้วยเก่าครับ นี่ครับ กินแกงอีหลอกตั้งเมื่อคืนเหลือพี่น้องอ่ะ ก็เลยมาอุ่นกินตอนเช้าพี่น้องเนาะ กินแกงอีหลอกเอ็นอันเก่าเมื่อคืนตามเคยครับบ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะ บ่ฮ้อนตัวนี้หรอก ไม่ร้อนเลยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวน่าจะขอเวลาไปเวฟไหมครับพี่น้อง ไปเวฟไหมสักครู่พี่น้องเนาะมันบ่ฮ้อนครับ อ่าสวัสดีตอนเช้าสู่คนเก่าครับ สวัสดีไปยังเพื่อนร่วมทาง ทุกท่านทุกคน มีความสุขความเจริญก้าวหน้า ในหน้าที่การงานคือเก่าพี่น้องเนาะ นี่ครับ วันนี้อากาศแจ่มใสพี่น้องเนาะอากาศแจ่มใสอยู่ อากาศดีครับ หลังจากหยุดไป สามมื้อ ก็เริ่มงานวันนี้เป็นมื้อวันอังคารครับ นี่ครับ อ่าอากาศดีฝนตกเช้าครับตกตกบ่แห้งพี่น้องตกกระปิดกระปล่อยอยู่ ก็บ่ถือว่าแห้ง แต่ว่าเฮ็ดให้อากาศชุ่มชื้นอยู่จักหน่อยพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศข้างนอกอันตอนนี้นะจ๊ะก็อยู่ในโรงงานนะพี่น้องเนาะมาแต่เช้าแต่มาแต่เช้าแต่ซิ่งนี่พี่น้องเนาะ โอ้ยมาแต่เช้าตื่นแต่เช้าทำงาน ที่ที่เดินเข้ามา ตามฝัน อ่าครับ สวัสดีไปยังท่าน เอ่อที่หยุดก็แม่น ที่เข้ากาก็ดีพี่น้องเนาะอ่า ตั้งใจทำงานหาเงินหาคำนะพี่น้องเนาะ กินดีอยู่แซ่บอยู่ดีมีแฮงกันสุขสุขคนครับ ทักทายไปยังเพื่อนร่วมทาง มีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าในที่การงานสุขคน เดินท่านใดที่เดินทางก็ขอให้ปลอดภัย ปลอดภัยกันสุขคนทุกคนนะพี่น้องเนาะ ขับรถขับลาก็ระวังระแวดระวังดีๆพี่น้องเนาะ อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อพี่น้องเนาะเออ เมื่อไรที่เราประมาทนะพี่น้องเนาะเออ อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อเมื่อเราประมาทพี่น้องเนาะเออมันค้าที่ว่าเมื่อ สุขสันต์วันอังคารสุขสุขคนนะครับคือเก่า แซ่บๆกินข้าวกันตอนเช้า ท่านใดที่ยังไม่ตื่นก็ ฝันดีก็มีเลขดีๆก็บอกนะจ๊ะเด้อพี่น้องเด้อ มีเลขตัวดีมีเลขตัวใดตัวใดตัวดีแน่ อ่า ท่านใดที่เข้ากะก็เออแล้วว่า ทำงานระวังระวังกลางคืนนะพี่น้องกลางคืนเป็นเป็นเป็นเวลาที่เรานอน เรานอนกันแล้วเราต้องระวังในการทำงานพี่น้องเนาะ อย่าประมาทในการทำงานด้วยเนาะอยู่ใกล้เครื่องจักรกันระวังพี่น้องเนาะ ขับรถขับลากันระวังกันดีๆ อ่า มาสามสมประการก็ต้องกลับบ้านสามสมประการพี่น้องเนาะอ่าอย่าให้แขนขามันขาดมันดุนไป เห็นหลายท่านเห็นหลายคน ที่เกิดอุบัติเหตุแล้วก็กลับบ้านไปบ่มี โอ้ย อ่าครับ เขาเวฟจักหน่อยพี่น้องเวฟหนึ่งมัน มันบ่ฮ้อนพี่น้องเนาะ เวฟใหม่กันพี่น้องเนาะฮ้อนๆกันเลย นี่ครับ พอดีได้อีหลอกมาจากบ้านพี่น้องเนาะกลับบ้านไปหาลูกชายครับ ไปธุระปะปังที่บ้านก็เลย เอ้ยเลยเก็บอีหลอกมาให้กิน คือเก่าครับพี่น้องเนาะ อ่ามาครับมา เรียบเรียบร้อยพี่น้องเนาะ เรียบเรียบร้อยแล้วนี่ เขาห่อคือเก่าพี่น้องเนาะ ผมมียังหลายพี่น้องเนาะ กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินเก่าครับอืม นี่ครับ นี่ เป็นเห็ดผึ้งขมพี่น้องเนาะ เห็ดผึ้งขมใส่แกงอีหลอกพี่น้องคืออยู่นะ แกงแล้วก็เหลือแล้วมากินตอนเช้าพี่น้องเนาะ สวัสดี อยู่ดีมีแฮง มาครับมา กินข้าวนะจ๊ะครับ อืม แซ่บ แซ่บตามเคยพี่น้อง แซ่บก็ครับ แล้วมื้อนี้บ๊ายบาย ทุกท่านทุกคนทุกคนครับ กินข้าวแซ่บนอนสบาย อยู่ดีมีแฮงครับสำบายดีทุกคนครับสวัสดีครับ